ทุกๆคนครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ภาควิชาสัตววิทยานะครับผมโดยวันนี้เราจะมาทำแลบกันนะครับอันนี้ผมให้ดูสภาพห้องแลบนิดนึงก่อนนะโดยแลบวันนี้นะครับก็จะเป็นการ Classification นะครับผมหรือว่าการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตนะครับซึ่งเป็นศาสตร์หนึ่งในอนุกรมวิธานนะครับหรือว่าการตั้งชื่อสิ่งมีชีวิตนั่นเองโดยก่อนอื่นนะครับเราก็จะเทซากแมลงเนี่ยใส่จานก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการเนี่ยเติมแอลกอฮอล์ไปที่ตัวซากแมลงอยู่ตลอดนะครับเหตุผลที่เติมแอลกอฮอล์เนี่ยก็เพื่อไม่ให้ซากแมลงเนี่ยเขาเปราะแล้วก็แห้งไปนะครับในระหว่างที่เราเตรียมขั้นตอนนี้นะครับอาจารย์ก็จะเดินมาบีบแลบให้ตามโต๊ะอีกทีหนึ่งนะครับผมอธิบายเกี่ยวกับลักษณะสันฐานหรือว่าสิ่งที่เราควรรู้ก่อนที่จะเริ่มทำนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับทีมพวกผมก็เลยเริ่มทำกันเลยนะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับจะเป็นการ Classification นั่นเองนะครับผมก็จะนำมาส่องในใต้กล้องจุลทรรศน์ที่มีชื่อว่า Stereo Microscope นะครับเอาไว้ดูสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นพืชหรือว่าเป็นสัตว์เนี่ยก็ใช้กล้องตัวนี้ในการดูนะครับ ซึ่งเราก็จะดูแล้วก็